เติมเงิน Ragnarok Mobile แบบ UID ราคาดี สะดวกดี ปลอดภัยดี ต้อง Power Gacha พิเศษกว่านั้นเติมครบ 5,000 บาท รับ standee น่ารักน่ารักจากทางร้านได้เลย หรือใครที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ก็สามารถสแกน QR Code หรือกดที่ลิงก์ใต้ description ของคลิปนี้ได้เลยนะครับผม สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม Ragnarok Mobile Eternal Love กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับเราจะมีกิจกรรมนะครับตอนช่วงเวลา 2 ทุ่มไปจนถึง 4 ทุ่มที่ Poring Island นั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนไปดูครับว่าวิธีการเล่นเนี่ยเล่นยังไงนะครับผมแล้วก็ใช้ stamina หรือเปล่าตัวเด็กลงได้หรือเปล่านั่นเองนะครับผมถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปลุยพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับผมไปเลย
โอเคครับผมก็หลังจากที่ถึงเวลากิจกรรมนะครับด้านข้างเนี่ยมันจะมีขึ้นมานะครับผมว่ามีช่วงเวลากิจกรรมเนี่ย2 ทุ่มถึง4 ทุ่มนะครับก็ให้เรามาที่ map Poring Island เลยนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะ stamina จะมีผลหรือเปล่านะครับตอนนี้ stamina ผมเนี่ยสีแดงนะครับ345นะครับเนี่ยเมื่อเรามาถึงเราก็จะเห็นแบบว่ากลุ่มผู้เล่นเนี่ยกำลังตีอยู่นะครับมันจะมี Strange Poring นะครับให้เราทำการสังหารเลยครับผมลุยได้เลยนะ1ตัวละครเนี่ยเราจะสามารถเก็บได้ทั้งหมด5กล่องนะครับผม นี่ยังไม่ได้ครับลูก Poring มันน่ารักเนี่ยมันใส่แว่นด้วยฮะทุกคน เนี่ยลองกระจายตัวไปตีดูครับลองหาสถานที่ดูนะ ตรงไหนที่คนไม่ค่อยตีเราก็ลองไปตีดูครับ บอกเลยว่าสีแดงนี่ drop ยากมากนะครับเดี๋ยวผมจะลองเอาตัวเด็กอีกตัวหนึ่งด้วยนะที่ stamina เขียวเนี่ยมาลองตีดูนะครับว่ามันจะ drop ง่ายหรือเปล่า เดี๋ยวผมขอลองตีไปก่อนนะครับตรงนี้ ผมตีไปหลายตัวนะยังไม่ drop เลยนะฮะ แย่แล้วแหละถ้าเกิดแบบนี้เนี่ยเราอาจจะต้องเก็บ stamina ไว้ทุกวันนะครับเพื่อที่จะหาเจ้ากล่องตัวนี้นะฮะ drop ยากมากครับสีแดง โอเคผมโดนเรียกมา โอ้โหตรงนี้เป็นดงเลยครับ Poring เป็นดงเลยเดี๋ยวผมปั่นทีเดียวเลย มันต้อง drop สักตัวแหละผมว่านะ drop เรียงเนี่ย มัน drop มาแล้วครับนี่ผมได้มาแล้ว1กล่องครับตัวนี้ครับ Meteor Treasure Box นะครับข้างในนะครับก็จะมีโอกาสได้ Limited ส่วนหางนะครับที่ชื่อว่า Meteor นะครับแล้วก็ได้ตัวค้อนด้วยนะครับ mini club เนาะเอาไว้แลกของนะครับแล้วก็สุ่มได้รับของ1อย่างนะครับเป็นพวกไม้พวก Mustela Seed อะไรอย่างเงี้ย มีคูปองแลกเปลี่ยนอาหารด้วยนะครับแล้วก็มีรู้สึกจะเป็นโซ่คูณ4หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแล้วก็มี rune ด้วยแต่ผมลองเปิดเนี่ยผมได้มา2ละนะเนี่ย1วันนะครับเราจะได้ทั้งหมด5เนาะโอเคกดปุ๊บอย่างเงี้ยผมได้เป็นตัว rune นะครับ เกลือครับยังไม่ได้ของ limited ปุ๊บโอ้โห rune 2อันเลยครับผมก็เนี่ยเพื่อนๆก็ลองเก็บไปนะครับให้มันครบ5กล่องเนาะแล้วเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนตัวดูครับว่า ถ้าเปลี่ยนตัวแล้วเนี่ย มันจะได้อีกหรือเปล่านะเพื่อหลายๆคนสงสัยไงว่าแบบ ID ละตัวหรือว่า ได้ทุกตัวใน ID เลยอะไรอย่างเงี้ยครับนะอ่ะ3กล่องละปุ๊บโอ้โหได้ Food Voucher อ่ะกล่องที่4มาละปุ๊บโอ้โหได้ไอตัวสร้างบ้านนะฮะยังไม่ได้หางครับส่วนหางนี่ถ้าใครได้วันแรกนี่น่าจะราคาดีนะครับโอเคผมครบ5กล่องละ โอ้โห Food Voucher ก็สำหรับตัวแรกผมเกลือนะครับ เรียบร้อยนะไม่ได้อะไรเลยนะครับผม ครบแล้วเหมือนกันโอเคนะโอเคเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนไปเป็นตัวที่2ก่อนละกันนะครับผม
ครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ตัวละครที่2แล้วนะซึ่งตัวนี้เนี่ย stamina คือยังไม่ได้ใช้เลยครับเขียวเลยนะเดี๋ยวเรามาลองยิงดูนะ ผมไม่ได้เอาของมาด้วยนะครับอาจจะยิงเบานิดนึงนะ ปึ๊บยังไม่ drop ครับผม
แต่เมื่อกี้ stamina แดงก็ไม่นานนะถ้าเราหาดงที่มันแบบเยอะๆอ่ะผมว่ามันก็ไม่นานมากนะแต่ตอนแรกที่แบบไปตรงคนเยอะๆผมก็ไม่ได้นะเพิ่งมาได้ตอนที่แบบมาข้างล่างนี้นะครับยังไม่ drop เลยนะฮะตอนนี้สักกล่องเดียวนะครับ หรือว่าตัวรองจะไม่ drop หรือเปล่านะต้องลองยิงกันไปสักพักหนึ่งอ่ะ แต่คิดว่าน่าจะ drop นะเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยเขาก็คือได้วันละ15กล่องเลยนะครับ3ตัวนะเดี๋ยวเราลองยิงกันไปก่อนปึ๊บ จะยิงช้ากว่าเมื่อกี้นิดนึงเพราะว่ามันเป็นแบบเป้าเดียวนะครับเมื่อกี้ผมใช้ skill หมู่ไง เดี๋ยวผม buff ยิงหมู่สิ ไม่ drop เลยครับมาแล้วครับโอ้โหนี่ไงคูณ2มาเลยนะครับติดโซ่คูณ2ด้วย นี่ผมมาละ ได้แหละโอเค นะเอลก็บอกว่าได้นะครับไปเปิดแม่งทีเดียว2กล่องโอ้โห rune มาอีกแล้วครับ2เม็ดยังไม่มาเลยครับผมในส่วนหาง limited เนี่ยมันออกยากออกเย็นเหลือเกินนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันหนึ่งนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะเก็บได้สูงสุด15กล่องเลยนะครับก็ อย่าลืมช่วงนี้อาทิตย์นี้เนี่ยคืออย่าลืมนะครับตอน2ทุ่มถึง4ทุ่มนะว่างตอนไหนก็มาตีไว้แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้แล้วนะเดี๋ยวผมลองยิงดูอีกสักนิดนึงนะเอาให้จบตัวนี้แล้วกันนะฮะ ยิงไปครับ ไม่ drop เลยว่ะแต่ถ้าใช้โซ่คูณ4นี่ก็อาจจะ drop ทีเดียว4เลยนะครับแบบแป๊บๆเสร็จอะไรเงี้ย ก็ลองดูแล้วกันนะฮะ ไม่ตกเลยครับช้ามากแนะนำว่าให้เอา skill หมู่มานะน่าจะเร็วกว่านี้นะครับ ปึ๊บปึ๊บ นี่ขนาดยิงกระจาย3ดอกนะเนี่ย ไม่ตกครับผม ตกยากเหมือนกันนะ stamina เขียวก็ไม่ใช่ว่าแบบแป๊บแป๊บ drop หรือว่าแค่ผมยิงช้าเนี่ยผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับอ่ะลองดูไปเรื่อยๆนะอันนี้ช่วยกันตีกัน2คน ส่วนเจ้าตัวหางเนี่ยถ้าเกิดว่าคลิปนี้ผมเปิดไม่ได้ก็เดี๋ยวเพื่อนๆลองไปดูใน Exchange นะผมว่าน่าจะมีคนเอามาลงขายนะครับ เพราะว่าราคาเริ่มต้นอาจจะ สูงนะอาจจะราคาดีนะครับบางคนเขาก็หาเงินเนาะ ไม่ drop เลยครับหลังจาก drop 2กล่องนะแต่เอาเป็นว่าแค่นี้เพื่อนๆก็น่าจะทราบแล้วนะครับผมว่าเราสามารถที่จะเอาตัวเด็กมายิงได้ด้วยนะครับเอาตัวเด็ก มาหากล่องได้ด้วยก็คือวันหนึ่งเราจะได้ทั้งหมด15กล่องนั่นเองนะครับก็กิจกรรมนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ถือว่าช่วยผู้เล่นอยู่นะเพราะว่ามันได้ทั้งบัตรอาหารได้แบบที่เอาไว้สร้างคราฟเฟอร์นิเจอร์หรือว่าพวก rune อะไรอย่างเงี้ยให้เราไปผสมต่อได้เนาะถ้าอย่างวันหนึ่งเนี่ยได้15 rune อะไรอย่างเงี้ยก็เยอะเหมือนกันเพราะว่าเราสามารถขึ้นเป็น rune S ได้ด้วยนะครับโอเคนี่ไงผมมาละใช่ไหม อ๋อมันอยู่ในกระเป๋าสำรองครับ เดี๋ยวผมกดพรีเมียมไปเลยแล้วกันนะ จะได้แบบ เอาออกมาเปิดดูอ่ะ ก่อนจบคลิปนี้เดี๋ยวเราลองดูครับ มันอยู่ในกระเป๋าสำรองผมก็ลืมดูเปิดปุ๊บโอ้โหแม่งโซ่คูณ4มา2อันนะครับแต่ว่า ไอตัวหางไม่มานะครับโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเพื่อนๆลอง เล่นกันดูนะครับแล้วถ้าเกิดว่าใครได้อะไรยังไงเนี่ยก็ลองมาคอมเมนต์กันใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับลองมาขิงกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่แบบอาจจะไม่ได้ตามอ่านกิจกรรมหรืออะไรเงี้ยแล้วแบบแวะผ่านมาเห็นคลิปนี้แล้วก็แบบไปเล่นกิจกรรมทันเนาะโอเคครับผมก็ยังไงถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก channel ของ junqko นั่นเองนะครับตอนนี้ก็มีโลโก้ใหม่แล้วนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันครับยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ